สวัสดีครับ กระผมนายอัมรินทร์ คำบุญ ครูโรงเรียน Banbanlang สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม วันนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับ Project B ทู บี พร้อมแล้วไปกันเลยครับ Project B ทู บี นะครับ มีที่มาจากคำว่า Bottle to Broom นะครับ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ในการจัดการเรียนรู้ในเรื่องของการจัดการขยะในสถานศึกษาและครัวเรือน บูรณาการกับการส่งเสริมทักษะอาชีพของนักเรียนชั้น ป สาม และ ป หก โดยเปลี่ยนขยะที่เป็นพลาสติกให้เป็นไม้กวาดเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ ซึ่งการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับ ก็จะจัดในรูปแบบของ Project Based Learning เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการขยะ ส่งเสริมทักษะอาชีพ สร้างทักษะการเป็นนวัตกรที่ดี และพัฒนาทักษะการเรียนรู้อย่างอิสระของผู้เรียนครับ
ขั้นตอนในการ
สำหรับในการจัดการเรียนรู้นะครับ เราจะเริ่มต้นจากการแลกเปลี่ยนแนวคิดเกี่ยวกับการจัดการขยะที่บ้านของนักเรียนว่าเป็นอย่างไร เมื่อเราพูดคุยกันตรงนั้นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเน้นแคบลงมาที่การจัดการขยะที่เป็นขวดพลาสติกที่เป็นขยะที่มีอยู่ในปริมาณมากทั้งที่โรงเรียนและก็ที่บ้านของนักเรียนเอง ซึ่งนักเรียนก็พูดคุยกันว่าการจัดการขยะที่เป็นขวดพลาสติกของนักเรียนเนี่ยคือการนำขวดไปขาย หรือการนำขวดกลับมาใช้ใหม่ เช่นการใส่น้ำดื่ม หรือประดิษฐ์สิ่งของของเล่นของใช้เป็นต้นคุณครูก็เลยให้โจทย์กับนักเรียนคิดต่อนะครับว่าถ้านักเรียนต้องทำสิ่งประดิษฐ์จากขวดพลาสติกที่ใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวันนักเรียนจะประดิษฐ์อะไร โดยแต่ละกลุ่มก็มีการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ที่อยากจะทำซึ่งนักเรียนก็มีการเสนอไอเดียกันมาครับว่าอยากจะทำเป็นกระปุกออมสิน อยากจะทำเป็นรถของเล่น อยากจะทำเป็นไม้กวาด เมื่อได้มีการนำเสนอสิ่งประดิษฐ์ของกลุ่มตัวเองแล้ว ก็จะมีการโหวตเลือกว่าจะทำการศึกษาในเรื่องใดต่อ ซึ่งก็โหวตเลือกกันว่าจะทำเป็นไม้กวาด เพราะหลายคนเห็นตรงกันว่าใช้ประโยชน์ได้หลากหลายกว่าและก็มีการวางแผนการศึกษากันต่อจนได้ Project B ทู บี ออกมาครับ จากนั้นก็จะมีการประชาสัมพันธ์โครงงานนะครับ และก็ชวนชวนทุกคนทั้งในโรงเรียนและก็ชุมชนนะครับนำขวดพลาสติกที่มีอยู่ที่บ้านเนี่ยมาขายที่โรงเรียน รวมถึงรวบรวมขวดจากที่พักขยะในโรงเรียนเพื่อนำไปใช้เตรียมทำไม้กวาด ในส่วนของการประดิษฐ์ไม้กวาดจากขวดพลาสติกนะครับ จะเริ่มต้นจากการนำขวดพลาสติกมารีดเป็นเส้นยาวๆ จากนั้นนำเส้นพลาสติกเนี่ยไปพันกับตะแกรงเหล็กหรือว่าแผ่นไม้เพื่อให้พลาสติกอยู่ในแนวเส้นตรงและนำไปต้มเพื่อให้เส้นพลาสติกหดตัว มีความแข็ง มีความตึงมากขึ้น ซึ่งเหมาะกับการใช้งานมากขึ้นครับ ในขั้นของการเรียนสานไม้กวาดนะครับ เราก็ได้มีการพานักเรียนไปเรียนนอกสถานที่กับคุณตาเบือนสุระ ปราชญ์ชาวบ้านบ้านหนองบัวบัลลังก์ที่ท่านมีความชำนาญในเรื่องของการทำไม้กวาด
ไหม
ได้สอนสานไม้กวาดพลาสติก
เออ
และก็ให้นักเรียนนะครับ ได้นำความรู้มาขยายผลต่อที่โรงเรียนครับ
เออนั่น อยากแน่นมากก็กดอย่างนี้แล้วค่อยบิดตาม
ในส่วนของการวัดและประเมินผลนะครับ ก็จะมุ่งเน้นที่ผลงานของนักเรียนว่าสามารถทำผลิตภัณฑ์ออกมาใช้งานจริงได้หรือไม่ รวมทั้งการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังกล่าว สามารถลดปริมาณขยะในโรงเรียนและที่บ้านของนักเรียนได้จริงหรือไม่ ซึ่งจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังกล่าวนะครับ ก็สามารถลดปริมาณขยะทั้งในโรงเรียนและที่บ้านของนักเรียนได้จริง และในปัจจุบันเราก็สามารถประดิษฐ์ไม้กวาดจากขวดพลาสติกออกมาใช้งานและก็วางขายได้แล้วรวมจำนวน สิบเก้า อันครับ
ถ้าเราได้
เมื่อเราได้ไม้กวาดมาแล้วนะครับ เราก็จะแบ่งบางส่วนไว้ใช้สำหรับทำความสะอาดในโรงเรียน และนำบางส่วนไปประชาสัมพันธ์ขายให้กับชุมชน รวมทั้งวางขายสินค้าบนตลาดออนไลน์ เอส เอส เค สาม e-market ของสปปศรีสะเกษเขตสาม และตลาดออนไลน์ Learn to Earn ของสปท เพื่อเป็นการส่งเสริมทักษะอาชีพและการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียนไปในตัวครับสำหรับรีวิวไม้กวาดขวดพลาสติกจาก Project B ทู บี ไปดูพร้อมกันได้เลยครับ ใช้ไม้กวาดรักโลกแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ใช้ดีมาก กวาดทั้งใบไม้ก็ได้ กวาดทั้งขยะก็ได้ กวาดทั้งใยแมงมุมก็ได้ค่ะ
เส้นแข็งแรงไม่หักไม่งอ
ใช้งานได้ง่ายแล้วก็กวาดได้ทั้งพื้นเปียกและพื้นแห้งค่ะ
ครับก็มีการพูดคุยกันนะครับว่าโปรเจกต์หน้าเนี่ยอยากจะทำเป็นไม้กวาดที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น เหมือนในครั้งนี้เราทำเป็นไม้กวาดที่เน้นใช้ภายนอกอาคารเหมือนไม้กวาดทางมะพร้าวครั้งหน้าก็อยากที่จะทำเป็นไม้กวาดที่เน้นใช้ในอาคาร เหมือนไม้กวาดดอกหญ้าเหมือนไม้กวาดหยากไย่บ้าง แต่ก็ยังใช้เส้นพลาสติกในการทำเหมือนเดิม และก็เมื่อมี Project B ทู บี แล้วนะครับ ต่อไปก็อยากให้มี Project บี ทู ซี บ้าง ก็คือการเปลี่ยนจากฝาขวดเป็นเก้าอี้นะครับ เพราะว่าเล็งเห็นว่ายังมีฝาขวดที่ยังไม่ได้ใช้งานครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ Project B ทู บี คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับ จะเป็นตัวอย่างในการจัดการเรียนรู้ในเรื่องของการจัดการขยะ และส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับนักเรียนได้สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจสั่งซื้อไม้กวาดของเรานะครับ ท่านสามารถสั่งซื้อได้ผ่านเพจ Facebook โรงเรียน Banbanlang รวมถึงตลาดออนไลน์ทั้งสองแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอส เค สาม e-market และตลาดออนไลน์ Learn to Earn ได้ในราคาเพียงอันละ เก้าสิบเก้า บาท อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมและอุดหนุนผลงานของนักเรียนนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ